สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลบรรยายของ Warren Buffett ที่ต้นฉบับชื่อว่า Three Core Principle for Stock Market Investing หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ กฎหลัก 3 ข้อสำหรับผู้เริ่มลงทุน โดย Warren Buffett ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผมเริ่มลงทุนครั้งแรกตอนอายุ 11 ขวบ ใจผมหมกมุ่นแต่เรื่องนี้ตั้งแต่อายุ 7 8 9 ขวบ แต่ผมตัดสินใจซื้อหุ้นตัวแรกตอนอายุ 11 ขวบ ผมทดลองทำหลายอย่าง เช่น ศึกษาระยะเวลาของหุ้น ทำแผนภูมิ และทำสิ่งบ้าๆบอๆหลายอย่าง มันสนุกมากๆ ไม่ได้กำไรแต่สนุกมาก ผมทำแบบนั้นจนกระทั่งอายุ 19 อ่านหนังสือเท่าที่ทำได้ ลงทุนเวลาไปกับห้องสมุดสาธารณะ และอ่านเป็นบ้าเป็นหลัง มันน่าอัศจรรย์สำหรับผม ผมยังไม่มีกรอบมีปรัชญาหรือมีอะไรที่แน่ชัด ผมแค่กำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ได้แต่หวังว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในแผนภูมิจะมอบคำตอบให้ว่า ต่อไปหุ้นตัวนั้นจะเป็นยังไง ฟังเหมือนบ้าบอ แต่คนอื่นๆก็ทำแบบนั้น ผมเลยคิดว่าก็ต้องทำด้วยเหมือนกัน บางครั้งคุณอาจดูแผนภูมิกลับด้าน แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ต่อมาปี 1949 ผมได้อ่านหนังสือชื่อว่า The Intelligent Investor เขียนโดยเบนจามิน แกรม ผมไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อน มีอยู่2บทในนั้นที่เป็นกุญแจสำคัญ และสร้างปรัชญาการลงทุนด้วย 3 วิธีการ มันเหมือนเป็นเรื่องพื้นๆที่ธรรมดามาก จนยากที่จะเข้าใจว่ามันสำคัญเพียงใด แต่บัญญัติ 10 ประการที่เขียนกันขึ้นมาก็ธรรมดาเช่นกัน ข้อแรกก็คือ หุ้นเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ คุณต้องไม่คิดว่ามันเป็นอะไรอย่างอื่น คุณให้คุณค่าแก่ธุรกิจนั้น และแบ่งหุ้นออกเป็นส่วนๆ แต่คุณต้องคิดว่ามันเป็นธุรกิจประเภทใด ปัจจัยทางเศรษฐกิจแบบใด ลักษณะคู่แข่งเป็นยังไง การบริหารงานในบริษัททำกันแบบไหน ทุกสิ่งนี้มันสำคัญสำหรับธุรกิจมากกว่าชื่อย่อของหลักทรัพย์บนกระดานหุ้น ผมเคยจำชื่อย่อหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นสหรัฐได้ทั้งหมด ตอนอายุ 11 หรือ 12 ผมสามารถเลือกชื่อย่อใดก็ได้ แล้วบอกชื่อเต็ม แต่ผมไม่รู้อะไรนอกจากนั้น ผมสามารถบอกได้ว่า X คือ US Steel และ T คือ AT&T แต่สิ่งอื่นๆ ผมไม่รู้อะไรที่เป็นเบื้องหลังนั้น ผมจะดูชื่อย่อเหล่านี้ในหนังสือพิมพ์ว่ามันเป็นธุรกิจแบบไหน และตัดสินใจว่าจะให้คุณค่าและสิ่งสำคัญของธุรกิจนี้ที่ตรงไหน อย่างที่2ในหนังสือของแกรมให้สิ่งที่เรียกว่าจุดชี้วัดที่ยอดเยี่ยม ในแง่ที่ว่านักลงทุนควรตอบสนองต่อความผันผวนในตลาดหุ้นยังไงบ้าง เขาพูดถึงสิ่งที่เป็นตำนานอย่าง Mr. Market ในบทที่ 8 ไม่มีงานเขียนใดที่เล่าเกี่ยวกับทัศนคติของนักลงทุนต่อราคาหุ้นได้ดีกว่านี้อีกแล้ว คนส่วนใหญ่ตอบสนองในทางที่ผิดต่อราคาหุ้น เขาจะรู้สึกดีเวลาที่หุ้นขึ้น และรู้สึกแย่เวลาที่หุ้นตก เขาคิดว่าตลาดหุ้นมีอยู่เพื่อบอกพวกเขาว่าควรทำอะไรต่อไป และ Mr. Market ก็เป็นหุ้นส่วนที่คุณมีในเรื่องของการลงทุน เป็นหุ้นส่วนที่เต็มอกเต็มใจอย่างน่าทึ่ง หมอนี่จะมาเยี่ยมเยียนคุณทุกวันและบอกว่าจะจ่ายให้คุณราคาเท่าไหร่สำหรับความสนใจในธุรกิจนั้นๆ หรือเขาอาจขายธุรกิจให้คุณมากกว่าด้วยราคาที่เท่าเดิม ไม่มีใครทำแบบนั้น หากเป็นธุรกิจของเอกชน ถ้าคุณและผมเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันด้วยกัน แล้วผมพูดว่าทุกๆวันผมขอให้คุณเข้าออฟฟิศ จากนั้นก็เสนอผลประโยชน์ครึ่งหนึ่งที่จะได้จากปั๊มน้ำมันนั้น และผมสามารถซื้อครึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ขายอีกครึ่งหนึ่งด้วยราคาเท่าเดิม และคุณต้องมาทุกวันเพื่อทำสิ่งนี้ คุณจะเสียเปรียบอย่างมาก และคุณจะยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นไปอีก ถ้าคุณคือ Mister Market ในตลาดหุ้น เพราะ Mister Market เป็นผู้ที่เป็นเพื่อนกับตลาด มีข้อผูกมัดที่ต้องให้ตัวเลขเหล่านั้นแก่คุณทุกวัน ตัวเลขที่แตกต่างกันเมื่อหมดวันและเมื่อเริ่มวันใหม่ เขาจะเสนอราคาที่คุณจะซื้อหรือจะขายในทุกๆวัน สิ่งที่งดงามเกี่ยวกับตัวเขาก็คือ หมอนี่มันติดแอลกอฮอล์ มันเป็นโรคซึมเศร้า ผมหมายความว่ามันเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเอามากๆ มันอาจเดินไปทั่ว และคอยดูสิ่งแปลกประหลาดต่างๆ และเสนอราคาขายด้วยราคาบ้าๆบอๆ และคุณไม่จำเป็นต้องให้ความใส่ใจเลย นอกจากมันจะสร้างข้อได้เปรียบให้แก่คุณ ปีละครั้งหรือ 5 ปีครั้ง ในหุ้น1ตัวจากหุ้นทั้งหมด 3,000 ตัว สิ่งที่ต้องทำทั้งหมดก็คือ นั่งรอ ไม่ต้องมีศีลธรรม ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆต่อเจ้าบ้านี่ มันจะเสนอขายทั้งๆที่คุณไม่เคยขอร้องให้ทำ แต่มันก็จะทำ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เลือกเพียงแค่ครั้งเดียว ตอนที่หมอนั่นอยู่ในอาการซึมเศร้าที่สุด หรือเป็นช่วงที่มันตื่นตระหนกสุดๆ หรือเมามากที่สุดจะเป็นตอนไหนก็ได้ และตลาดหุ้นก็เป็นแบบนี้ คุณต้องใช้เวลานั้นเพื่อทำประโยชน์ให้แก่ตัวเอง สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับหุ้น หากคุณลองคิดดู คุณจะเห็นตัวเลขสูงๆต่ำๆจากทุกบริษัทในปีที่แล้ว คุณจะเห็นกรณีตัวอย่างตามมาด้วยอีกกรณีหนึ่ง และต่อมาว่าเมื่อมันตก มันก็จะขึ้นเป็น2เท่าจากตอนที่มันตก ซึ่งเป็นสิ่งที่ธุรกิจอเมริกันที่ดีเป็น และมันก็อยู่แบบนั้น คอยจ่ายเงินให้แก่ผู้คน ขายสินค้าต่างๆ และอื่นๆ หากคุณดูพื้นที่ไร่10ไมล์จากที่นี่ มันไม่มีทางเลยที่ไร่จะมีมูลค่าเป็น2เท่า จากราคา x เป็น 2x หรืออาจจะเริ่มด้วย x แล้วไปถึง 110% ของ x ในทำนองนั้น หากคุณไปดูบ้านอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ทั้งบ้านและอพาร์ตเมนต์จะราคาไม่ขยับขึ้นไป 10% ในปีเดียวกัน และสิ่งที่ยอดที่สุดในธุรกิจอเมริกันก็คือ ผู้คนเสนอซื้อขายกันทั่วไปหมด และคุณไม่จำเป็นต้องเล่น เว้นแต่คุณต้องการที่จะทำแบบนั้นจริงๆ นั่นคือสิ่งสำคัญ นั่นคือสิ่งที่แกรมบอกคุณ ตลาดไม่ได้มีอยู่เพื่อชี้นำคุณหรือบอกอะไรคุณ ตลาดมีอยู่ที่นั่นเพื่อให้บริการแก่คุณ เมื่อคุณต้องการให้มันบริการ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดที่จะต้องจดจำก็คือ ผู้คนมักรู้สึกว่าหุ้นเป็นสิ่งที่จัดการได้ยาก หุ้นไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นเจ้าของมัน คุณนั่งอยู่และมีเอกสารรับรองมาว่า คุณเป็นเจ้าของบริษัทเบิร์กเชียร์ บริษัทก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นเจ้าของมัน หุ้นไม่รู้มันถูกซื้อขาย และไม่รู้และไม่สนว่าคุณเป็นเจ้าของมัน มันจึงไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ เป็นคุณต่างหากที่ใส่ความรู้สึกกับมัน ทั้งๆที่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธุรกิจ หากเบิร์กเชียร์มีมูลค่า 75,000 เหรียญต่อ 1,500,000 หุ้น มันจะมีมูลค่าประมาณ 110,000 ล้านเหรียญ มันคือการลงทุนที่ดี หรือถ้าไม่มันก็เป็นการลงทุนที่แย่ คุณต้องตั้งคุณค่าให้แก่ธุรกิจ และแกรมก็สุดยอดมาก แต่ผู้คนไม่ได้ทำแบบนั้นใน Wall Street คุณจะได้ยินคำว่า ราคาเป้าหมายหรืออะไรทำนองนั้น แต่ไม่มีใครเลยที่เขียนใส่กระดาษว่า มันคือธรรมชาติของธุรกิจนี้ ในอีก 20 ปีข้างหน้า มันควรจะถูกขายด้วยราคาเท่าไหร่ จงลืมให้หมดว่า ตอนนี้มันถูกขายในราคาเท่าไหร่ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบทำมาตลอด เมื่อผมดูการลงทุนอะไร ผมจะดูโดยไม่จำเป็นต้องรู้ราคาก่อน เพราะเมื่อคุณเห็นราคา มันจะส่งผลกระทบแก่คุณโดยไม่รู้ตัว คุณแค่ต้องดูรายงานเท่านั้น ถ้าผมเกิดไอเดียว่าเมื่อดูบริษัทและคิดว่ามันน่าจะประมาณ 10,000 หรือมากกว่านี้ ถ้าเลือกได้ผมไม่อยากรู้ก่อน เพื่อที่จะประเมินโดยไม่ต้องรู้ราคา ตอนที่ผมเล่นเรื่องแฮนดิแคปของม้าแข่ง เมื่อยังเด็ก สิ่งหนึ่งที่ผมจะทำเมื่อได้ใบแทงม้าล่วงหน้า หากมีม้าแข่งจำนวน 9 ตัวที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ความเป็นไปได้ที่ม้าแต่ละตัวจะชนะต้องเพิ่มให้ถึง 100% หมายความว่าอะไร หมายความว่าม้าหนึ่งตัวจะต้องชนะอย่างแน่นอน ไม่มีทางเลยที่ทั้งหมดจะเข้าเส้นชัยพร้อมกัน และไม่มีทางเลยที่ม้าทั้งหมดจะนอนตายอยู่ที่คอก ดังนั้นเมื่อคุณดูใบแทงม้า และผมจะดูการแข่งรอบที่ 3 ผมจะหาโอกาสในการชนะ หาเป็นเปอร์เซ็นต์ของโอกาสที่ม้าแต่ละตัวจะชนะ และผมจะนำมาเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของอัตราต่อรอง แต่ผมจะไม่ดูอัตราต่อรองเป็นอย่างแรก ผมจะดูผลงานจากในอดีตและบันทึกต่างๆ เท่าที่หาได้ ตลาดหุ้นก็เป็นเหมือนกัน ข้อที่ 3 ของหนังสือแกรมก็คือ ส่วนเผื่อความปลอดภัย หากคุณขับรถขึ้นสะพานและมีป้ายบอกว่ารับน้ำหนักได้ 10,000 ปอนด์และตอนนี้คุณกำลังขับรถบรรทุกที่มีน้ำหนัก 9,800 ปอนด์ผมแนะนำว่าคุณควรไปหาสะพานอื่นดีกว่า ผมว่าไม่มีใครแน่ใจหรอกครับว่ามันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่กันแน่ป้ายนี้อาจถูกติดตั้งมาตั้งแต่ 3 ปีก่อนแล้วดังนั้นจงมีส่วนเผื่อความปลอดภัยเสมอคุณจะไม่พยายามตัดอะไรที่ใกล้ขนาดนั้นอย่ารอให้มันกระชั้นชิดเกินไปในตลาดหุ้น 3 หลักการนี้คุณสามารถทำโครงสร้างออกมาได้ทุกประเภทมันคือรากฐานและถ้าคุณเข้าใจในเรื่องนี้นี่แหละครับนักลงทุนที่มีปัญญาหรือ intelligent investor ผมยังไม่เจออะไรที่เขียนได้ใกล้เคียงกับสิ่งเหล่านี้เลย 3 หลักการนี้ผมไม่อาจตัดอันไหนออกไปได้เลยมันเหมือนตัดขาข้างหนึ่งของเก้าอี้3ขาหากทำได้ครบคุณจะมีหลักการลงทุนที่ดีได้ผมมักจะพูดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือระยะเวลาที่ยาวนานและทำงานกับเงินจำนวนมากเพื่อให้เข้าใจธุรกิจสมมุติคุณได้รับเงิน1 ล้านดอลลาร์หรือจะเป็นยอดเท่าไหร่ก็ได้ที่จำเป็นคุณสามารถมองไปรอบๆน็อกวิลล์หรือเทนเนสซีก็ได้แล้วซื้อธุรกิจสัก3อย่างในตอนนี้หรือ3สัปดาห์ต่อจากนี้เป็นธุรกิจของเอกชนธุรกิจที่ไม่ได้เปิดขายหุ้นสาธารณะหรืออะไรแบบนั้นคุณมีเวลาที่จะซื้อเพียง1สัปดาห์ไม่งั้นก็จะต้องคืนเงินตกลงคุณจะทำอะไรในสัปดาห์ที่จะมาถึงคุณสามารถไปดูบริษัทเหล่านี้บางแห่งก็เป็นธุรกิจที่คุณคุ้นเคยและบางแห่งก็ไม่ค่อยคุ้นบางแห่งคุณรู้จักแค่ชื่อเสียงบางแห่งคุณรู้วิธีการบริหารบางแห่งคุณรู้จักคู่แข่งคุณจะคิดอะไรระหว่าง7วันนั้นคุณจะไล่ดูทุกอย่างในบริษัทนี้หรือเปล่าผมว่าคุณจะดู3ธุรกิจนี้อย่างละเอียดที่สุดและจากนั้นคุณจะไม่สามารถขายต่อได้หลังจากที่ซื้อมาแล้วคุณอาจดำเนินธุรกิจต่อไปตราบจนชั่วชีวิตของคุณ คุณจะมองหาธุรกิจที่มีการแข่งขันที่ได้เปรียบที่ยืนยงคุณไม่อยากซื้อแฟรนไชส์ของเบอร์เกอร์คิงหรอกเพราะยังไม่มีใครอยู่ใกล้ในระยะ10ไมล์เพราะคุณรู้ดีว่าเวนดี้และแมคโดนัลล์จะมาถึงในอีกไม่นานมันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็นเจ้าของเงินมากที่สุดในตอนนี้คุณต้องมองหาธุรกิจที่มีข้อได้เปรียบที่ยั่งยืนมองหาธุรกิจที่เหมือนมีคูน้ำอยู่รอบๆเพราะระบบทุนนิยมด้วยคำนิยามมันคือระบบที่มีใครบางคนที่เป็นเจ้าของปราสาททางเศรษฐกิจและคนอื่นๆต่างพยายามไล่ล่าเพื่อที่จะยึดมันสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมชาติหากคุณเปิดร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จในเมืองรู้อะไรไหมบางทีก็จะมีคนอื่นที่เอาเมนูของคุณหรือไม่ก็ดึงตัวเชฟของคุณไปเลยบางทีก็ตัดราคาบางทีก็เสนอที่จอดรถที่กว้างกว่ามันอาจเป็นอะไรที่ดีกว่าก็ได้ ระบบทุนนิยมคือการไล่ล่าผู้เป็นเจ้าของปราสาท เพื่อไม่ให้เกิดแบบนั้น คุณต้องมีปราสาทที่มีคูน้ำอยู่รอบๆ มีหลายวิธีที่คุณจะมีคูน้ำได้ คุณอาจได้รับสิทธิบัตรที่คุ้มครอง คุณอาจมี location ที่ดีในพื้นที่นั้น หากคุณสามารถมีบางอย่างในใจของผู้คนได้ ยกตัวอย่างเช่น โคคาโคล่า ผู้คน 6,000 ล้านคนบนโลก ย่อมมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโคคาโคล่าในใจแน่ๆ มีคนจำนวนมากที่ชอบมัน พวกเขาไม่มี RC โคล่าอยู่ในใจ ถึงแม้ RC โคล่าจะใช้งบโฆษณา 1,000 ล้านเหรียญ ผู้คนก็ยังไม่มี RC โคล่าในใจอยู่ดี พวกเขาชอบโค้กมากกว่า นี่จึงเป็นสาเหตุที่โค้กอยากเป็นบางอย่างที่ทำให้คนมีความสุข โค้กอยากไปที่โรงหนัง อยากไปที่ดิสนีย์เวิลด์ อยากไปเวิลด์ซีรีส์ เขาอยากให้คุณดื่มโค้กทุกครั้ง และได้รับประสบการณ์ความสุขไปพร้อมๆกัน ถ้าทำได้ เขาจะขายโคคาโคล่าได้มหาศาลอย่างแน่นอน จะไม่เกิดความแตกต่างใดๆ แม้จะมีเจ้าอื่นพยายามขายถูกกว่าครึ่งเซน เพราะมันคือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน และคุณอยากให้ธุรกิจดำเนินงานด้วยผู้คนที่มีความสามารถ และซื่อตรงมากกว่าคนประเภทอื่นๆ สำหรับตอนนี้ธุรกิจที่ดีที่สุดที่ควรซื้อ คือประเภทที่คุณอาจมีคนไม่ค่อยฉลาดก็ได้ ปีเตอร์ลินเคยพูดไว้ว่า จงซื้อธุรกิจที่ดีมาก จนหาคนไม่ฉลาดที่ไหนก็มาบริหารได้ เพราะไม่ช้าก็เร็ว มันจะมีผู้ไม่ฉลาดมาบริหารอยู่ดีนั่นแหละ มันมีประโยชน์นะ ที่จริงผมได้รับคำถามจากนักเรียนในกลุ่มว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเบิร์กเชียร์หากคุณเกิดเสียสติไป ผมตอบว่าธุรกิจเบิร์กเชียร์นั้นดีมาก จนผมสามารถเสียสติได้ ที่จริงผมอาจจะเป็นก็ได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ คือประเภทที่คุณควรเป็นเจ้าของ แต่คุณต้องมีฝ่ายบริหารที่เก่งและซื่อสัตย์และราคาต้องสมเหตุสมผลด้วย นั่นแหละคือธุรกิจที่คุณจะมองหา คุณอาจมองหาทั่วเทนเนสซี มีเวลา1สัปดาห์ คัดหลายตัวออกไป คุณจะรู้เองว่าอันไหนไม่ใช่พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ นั่นคือสิ่งสำคัญที่ควรทำ คือกำจัดหลายสิ่งออกไป มีบทความยอดเยี่ยมในนิวยอร์กเกอร์ 30 ปีที่แล้ว ตอนที่บ๊อบบี้ฟิชเชอร์แข่งหมากรุกกับสปาวสกี้ที่ทำให้ผู้คนสนใจไปทั่วโลก และพวกเขาได้ทำการทดสอบว่าจิตสามารถทำงานเพื่อตัดสิ่งต่างๆ จากความเป็นไปได้เป็นพันๆล้าน จนเหลือทางเลือกเพียงแค่ 4 อย่างได้ยังไง และแน่นอนตอนที่มนุษย์เล่นหมากรุกกับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะคำนวณความเป็นไปได้ 700,000 ถึง 1 ล้านต่อวินาที ส่วนจิตมนุษย์ทำงานต่างออกไป คอมพิวเตอร์จะตรวจสอบทุกความเป็นไปได้ แต่จิตของมนุษย์มีความสามารถในการตัด 99.999% ของสิ่งที่คอมพิวเตอร์ต้องทำงานทั้งหมด เพื่อที่จะโฟกัสเพียงแค่ 3 หรือ 4 ความเป็นไปได้ที่สมเหตุสมผลเท่านั้น การลงทุนก็คล้ายเรื่องนี้มาก มันไม่ได้ยากเกินไป เพราะไม่ได้มีบริษัทที่มากมายขนาดนั้น แต่คุณต้องตัดสิ่งอื่นๆออกไป หากมีใครมาบอกผมว่าชีวิตผมขึ้นอยู่กับการเลือกหุ้นในดาวโจนส์เป็นกลุ่มของ 10 บริษัทที่มีผลงานโดดเด่น และกลุ่มของ 10 บริษัทที่ผลงานย่ำแย่ ผมจะใช้เวลาของผมคิดถึงบริษัทที่แย่ที่สุดเพื่อจะตัดออกก่อน และผมจะพิจารณาบริษัทที่เหลือไปเรื่อยๆ นี่คือหนทางที่ง่ายกว่าในการจัดการปัญหาใดๆก็ตาม ง่ายกว่าการเลือกบริษัทที่ยอดเยี่ยม 10 บริษัท หากพูดถึงเทนเนสซีทั้งรัฐ มีหลายอย่างมากที่คุณอาจยังไม่ได้สำรวจ คุณคิดว่ามันยากเกินไป การเป็นตัวแทนขายรถยากเกินไป มีการแข่งขันสูงตลอด ใครจะรู้บ้างว่าทั้ง Ford และ General Motors จะขายรถได้มากขึ้นในอีก 5 ปีที่จะมาถึงหรือไม่ มันจะมีภาษียังไงกับรถจากต่างประเทศ ใครจะรู้ แล้วผมก็บอกว่าผมไม่เอาแล้วตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ผมจะคิดอย่างอื่น และวิธีการที่คุณใช้แบบนั้นคือวิธีการเดียวกับการเลือกหุ้น มีบริษัทในตลาดหุ้นถึง 3,000 บริษัทที่คุณเลือกได้ ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก มีการวิเคราะห์หุ้นทุกตัว มันจะเปลี่ยนไปอีกในวันพรุ่งนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวัน ครั้งเดียวใน 1 ปี หากคุณมี 20 ไอเดียก็ดี 5 ไอเดียก็ดี ที่จะทำให้คุณรวยมาก ผมบอกนักเรียนว่า ขอเพียงมีการลงทุนที่วิเคราะห์มาอย่างดีเพียง 20 ครั้งก็เพียงพอตลอดชีวิตแล้ว แทนที่คุณจะเอาเวลาไปฟังใครสักคนในปาร์ตี้ค็อกเทล แล้วตื่นเช้ามาก็ไปซื้อหุ้นตามนั้น คุณต้องคิดให้ดีทุกครั้งที่ซื้อหุ้น และ 20 ครั้งมันมากเกินพอ คุณแค่ต้องแน่ใจว่าทุกครั้งไม่ได้เกิดจากเหตุผลเล่นๆที่ไม่จริงจัง ที่เบิร์กเชียร์เราจะไม่ซื้ออะไรเล็กๆ มันไม่สร้างความแตกต่างอะไร เราอยากได้สิ่งที่จะสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน แต่มันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ และทั้งหมดนี่แหละครับ คือวิธีที่ดีที่สุดเมื่อพูดถึงการลงทุน เอาละครับสำหรับในหัวข้อนี้ผมเชื่อว่าสามารถนำไปใช้กับการใช้ชีวิตได้เลยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อกลับมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ